ค่ะ ต่อไปจะเป็นการสร้างเอกสารใหม่นะคะ การสร้างเอกสารใหม่นะคะทำได้โดยวิธีการคลิกที่เมนูไฟล์นะคะ แล้วก็ New นะคะ จากนั้นเราจะทำการกำหนดค่าต่างๆนะคะ ดังหน้าจอที่เราเห็นอยู่นะคะ อย่างเช่น name นะคะ เป็นการตั้งชื่อไฟล์นะคะ profile เป็นประเภทของเอกสารที่เราต้องการที่จะสร้างนะคะ number of artboard นะคะ ก็คือเป็นจำนวนแผ่นงานที่เราต้องการที่จะสร้างนะคะ อันนี้ก็เราจะเลือกได้ แล้วแต่จำนวนงานที่เราต้องการที่จะสร้างนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นการมุมมองในการสร้างนะคะ ว่าเราจะสร้างจากไหน ซ้ายไปขวานะคะ บนลงล่างนะคะ ตัวนี้นะคะ หรือว่าจะดูแค่แผ่นเดียวนะคะ ตัว spacing นะคะก็คือระยะห่างระหว่างงานนะคะ คอลัมน์ก็คือเราจะดูงานเป็นกี่คอลัมน์นะคะ ไซส์คือขนาดของงานที่เราต้องการที่จะสร้างนะคะ ก็จะมีหลายประเภทนะคะด้วยกันนะคะ ในกรณีที่เราต้องการที่จะกำหนดเองเราก็เลือกเราก็ไปเลือกที่ตัว Custom นะคะ ตัว Y คือการกำหนดความกว้างนะคะ Height ก็คือความสูง Unit ก็คือหน่วยของงานที่เราต้องการที่จะทำขึ้นนะคะ Orientation ก็คือแนวของกระดาษนะคะ แนวตั้งแนวนอนนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นการกำหนดระยะขอบตัดตกของงานนะคะ โดยปกติจะตั้งที่ ศูนย์จุดสาม นะคะ Advanced นะคะก็จะประกอบไปด้วยโหมดสีนะคะ ความละเอียดของงานนะคะ แล้วก็มุมมองในการดูนะคะ โหมดสีในที่นี้เราจะตั้งเป็น อาร์ จี บี นะคะ ตัวความละเอียดของงานเราจะตั้งที่ สามร้อย นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัว Preview ก็คือตัว Default นะคะ หลังจากที่เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตั้งค่าต่างๆเรียบร้อยแล้ว เราก็คลิกที่โอเคค่ะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการการสร้างไฟล์ใหม่ค่ะ